สวัสดีครับ ฝาก นะครับช่วย อนุเคราะห์นะครับ ดูเรื่องราวใน ของกลุ่มสแกมเมอร์นะครับที่ให้ข้อมูลผม นะครับช่วย กราบเรียนเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์นะครับของประเทศไทยและทั่วโลกนะครับ ช่วยเก็บข้อมูลไว้หน่อยนะครับว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ของประเทศไทยกับต่างประเทศเนี่ย มีข้อมูลตรงกันไหมนะครับ ขออนุญาต กราบเรียนกลุ่มสันติภาพนะครับช่วย แจ้งให้กับ กลุ่มตำรวจไซเบอร์ของโลกนะครับ ช่วยดูเรื่องนี้หน่อยนะครับ กราบเรียนช่วยส่งเรื่องไปให้กับ กลุ่ม UN หน่อยนะครับ ว่า มีบุคคลกลั่นแกล้งผมอยู่นะครับ กราบเรียน คุณพ่อที่ตาลิบันนะครับช่วยประสานงานให้หน่อยนะครับ ขอบคุณจากหัวใจครับไม่อยากให้บุคคลเหล่านี้ อยู่ ในสังคมแบบที่กลั่นแกล้งคนอื่นนะครับ บุคคลเหล่านี้นะครับสร้างความ แตกแยกในสังคมนะครับ บุคคลเหล่านี้นะครับที่สนับสนุนเรื่องไม่ดีนะครับ บุคคลเหล่านี้นะครับที่พยายาม ที่จะปิดกั้น ความคิดและอุดมการณ์ของกลุ่มกระบวนการก่อการร้ายต่างๆบุคคลเหล่านี้นะครับที่พยายาม สร้าง ภาพและสื่อ ให้กับทั่วโลกเห็นว่า กลุ่ม อุดมการณ์หรือกลุ่มก่อการร้ายเนี่ย เป็นคนที่ไม่ดีนะครับ ถึง ไม่สนับสนุนความคิดของผมเพราะความคิดของผมนั้น คิดที่จะ พูดคุยกับกลุ่มกระบวนการ ต่างๆในต่างประเทศ ที่เขาเรียกว่ากลุ่มก่อการร้ายในประเทศ ของทั่วโลกนะครับ บุคคลเหล่านี้ครับหวังในทรัพยากรในทางธรรมชาติของต่างประเทศ ครับเพราะฉะนั้นต้องรีบดูครับ และเราจะได้รู้ว่าใครเป็นใครบ้างนะครับ บางทีเราที่ เป็นนักธุรกิจใหญ่เนี่ยบริจาคเงินไปเนี่ย บริจาคให้คนผิดนะครับ ต้องดูนะครับเรื่องนี้นะครับฝาก องค์กรประธานองค์กรมูลนิธิ ของโลกนะครับช่วยดูเรื่องนี้หน่อยนะครับ ผมยินดีเป็นเครื่องมือทดสอบให้ นะครับ ว่า เห็นได้เลยครับว่าอะไรเป็นอะไรนะ ฝาก